สวัสดีค่ะ อิจิบัง Book Recommend ค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะกับการรีวิวหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ ครั้งนี้เนาะเซนเซก็ยังคงอยู่กับภาษาญี่ปุ่นระดับกลางต่อจากคลิปที่ผ่านๆมาเนาะที่แนะนำทั้งคำศัพท์ทั้งคันจิ N สาม ไป แต่ว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ๊ยหนังสือสองเล่มนั้นนะคือแบบเราจำจนปวดหัวเลยอะมันดูแบบไม่สนุกเลย แต่ก็นะมันคือหนังสือที่แบบสำหรับใช้ติวเพื่อพร้อมไปสอบวัดระดับไงแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าเออก็ไม่ได้อยากจะแบบสอบวัดระดับอะไร เราอยากแค่แบบเพิ่มความรู้เพิ่มคำศัพท์ในระดับกลางเนี่ยทำยังไงดีนะคะเซนเซมีเล่มนี้แนะนำเลยค่ะ ชื่อโกย ศัพท์อัพเลเวลระดับกลางนะคะ เล่มสีสันแบบเขียวๆ <laughs> เล่มสีเขียวเหลืองอันนี้เนาะหลายคนอาจจะเคยเห็นหรือหลายคนก็อาจจะไม่เคยเห็นเซนเซก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่เนี้ยไปเห็นในชั้นหนังสือของโรงเรียนก็เลยแบบเออขอยืมมาดูแล้วก็เออเอามาแนะนำด้วยดีกว่าเพราะมันน่ารักน่าสนใจมากเลยนะเล่มนี้เนี่ยเขามีคำโปรยเอาไว้ว่าเรียนศัพท์ญี่ปุ่นกว่าแปดร้อยคำจากสิบหัวข้อใกล้ตัวที่อาจารย์ยังไม่ได้สอนแต่ชีวิตจริงต้องใช้โอ้โปรยมาอย่างนี้น่าสนใจมากเลยไหนมาดูซิว่ามันมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะเปิดมาดูหน้าแรกกันเลยค่ะในเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีสิบบทนะคะแล้วก็แต่ละบทเนี่ยมันจะมีเนื้อหาเป็นหมวดหมู่ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารอาการเจ็บป่วยการเลือกซื้อเสื้อผ้าแล้วเราก็จะได้เจอศัพท์ในแต่ละหมวดหมู่ที่เยอะขึ้นกว่าขั้นต้นนะคะมาดูบทที่หนึ่งกันเลยค่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนาะหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพแล้วก็มีคำถามชี้นำขึ้นมาก่อนเราจะได้รู้ว่าบทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างในหน้าถัดมานะคะข้อสองเนี่ยคือเขาก็จะมีศัพท์ใหม่มาให้แล้วก็มีภาพประกอบที่เข้าใจง่ายแต่ไม่มีคำแปลไทยนะคะแล้วก็มีสูตรการทำอาหารต่างๆศัพท์ที่เป็นตัวหนาขีดเส้นใต้ก็จะถือว่าเป็นศัพท์ใหม่ถัดมาค่ะข้อสามเนี่ยมันจะเป็นแบบฝึกหัดแล้วค่ะซึ่งแต่ละบทเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันแต่นี้เนี่ยเขาจะให้จับคู่ศัพท์แต่งประโยคตามภาพเติมคำในช่องว่างให้เหมาะสมถัดมาข้อสี่เนี่ยเขาก็จะมีให้ฟังซีดีแล้วก็เติมคำศัพท์ที่ฟังได้ลงไปเนาะแล้วก็ข้อห้าค่ะคือเขาจะให้เราเขียนเป็นรายงานเลยค่ะโดยที่หน้าแรกเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้ก่อนเนาะเราก็สามารถฟังในซีดีได้ด้วยค่ะพอพลิกไปอีกหน้าหนึ่งเขาก็จะให้เราฝึกเขียนเองจริงๆนะคะแล้วก็คืออธิบายเกี่ยวกับการทำอาหารที่เราสนใจอะไรประมาณนี้บทอื่นๆเขาก็จะมีรูปแบบประมาณนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนหัวข้อเรื่องเนาะอย่างบทที่สองก็จะเป็นเรื่องอาการเจ็บป่วยใช่ไหมเขาก็จะให้เราเขียนว่าแบบอาการเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มีสอนศัพท์ใหม่แบบฝึกหัดมีการฟังมีเขียนรายงานแล้วก็มีรูปภาพประกอบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแหละแบบเป็นรูปแบบเดียวกันไปทั้งเล่มเลยเนาะท้ายเล่มเนี่ยเขาก็จะมีรายการคำศัพท์นะคะเฉลยแล้วก็มีคำแปลสคริปต์อย่างละเอียดเลยอย่างรายการคำศัพท์เนี่ยเขาก็จะเรียงตามบทนะคะก็จะมีลำดับคำศัพท์คันจิฮิรางานะประเภทของคำคำนี้อยู่ในระดับ N ไหนแล้วก็แปลคำไทยไว้ให้เราด้วย ที่สำคัญก็คือมีการฟังให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีรูปลำโพงอยู่ในหน้าคำศัพท์ใช่ไหม ส่วนเฉลยเนี่ยมันก็จะเป็นเฉลยตามแบบฝึกหัดที่ทำมาทั้งหมดนะ แล้วก็แบ่งไปทีละบททีละบท แล้วก็อันสุดท้ายค่ะเป็นแปลสคริปต์ซึ่งจะเป็นคำแปลในส่วนที่เป็นของการฟังแล้วก็รายงานนะคะ แปลได้ละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายมากเลยค่ะ ราคาเล่มนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยในเล่มอ่ะเขามีแถม ซีดีมาให้ด้วย แต่ว่ายุคนี้แล้วคงไม่มีใครมีเครื่องเล่นซีดีใช่ไหม คือถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยเขาก็จะให้เราไปฟังในเว็บไซต์ของ ที พี เอ เนี่ยเนาะ ก็ฟังฟรีเลยนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเซนเซก็จะพยายามหาหนังสือที่น่าสนใจมาแนะนำให้กับทุกคนอีกนะคะ อาจจะเป็นหนังสือติวสอบวัดระดับ JLPT หรือว่าหนังสือที่แบบเสริมทักษะต่างๆ เกี่ยวกับคำศัพท์คำช่วยไวยากรณ์อะไรต่างๆเนาะ ถ้าเกิดเจอเล่มไหนน่าสนใจก็จะหยิบมาแนะนำให้ทุกคนเหมือนเคยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ อิจิบัง นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย